สวยวันสวยคืนกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ล่าสุดสาวกุ๊บกิ๊บก็ทนเสียงเรียกร้องไม่ไหวหลังจากมีคนถามกันเยอะว่าเจ้าตัวไปทำจมูกที่ไหนและยังเข้ามาขอคำแนะนำว่าทำหน้าทำตาทำโครงหน้าที่ไหนดีกุ๊บกิ๊บก็เลยตัดสินใจว่าจะเปิดเป็นเอเจนซี่ให้คนมาปรึกษาเรื่องทำหน้ารวมไปถึงพาไปทำหน้าสวยที่เกาหลีด้วยเรียกว่ากลายเป็นไอดอลในความสวยความงามไปแล้วเพราะทำออกมาแล้วสวยจริงสวยเป็นเหตุให้ทำธุรกิจเป็นของตัวเองไปเลยบอกเลยว่าเหมาะกับกุ๊บกิ๊บมากๆสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เป็นบุตรของคุณมณฑลเหลืองอุทัยกับคุณชนาภาชินชวนิชกุ๊บกิ๊บเคยคบหาดูใจกับนักแสดงชายมาริโอเมาเลอร์เป็นเวลาถึง10 ปีก่อนที่จะเลิกลากันไปและได้คบหาและดูใจกับหนุ่มบี้ทัศภาคและได้แต่งงานกันในที่สุดซึ่งหนุ่มบี้นั้นเป็นนักร้องลูกครึ่งไทยไต้หวันทั้งสองคนได้แต่งงานกันเมื่อวันที่ 23 มกราคมปัจจุบันมีบุตรด้วยกัน2คนคือน้องเป่าเป่าและน้องเป่าเป้ซึ่งนับวันสาวกุ๊บกิ๊บก็ยิ่งสวยวันสวยคืนไม่เหมือนกับคุณแม่ลูกสองเลยนะคะ